นี่แก๋งฮังเลเจ้า เอฟซี ต๋อนนี้ทิพวรรณ จันทร์สวยสอนลูกสาวนะเจ้าเนาะ แก๋งฮังเล นี่ก้นแต๊ๆ ลูก ก้นถ่องๆ ก้นมาฮะ
มันจะคว่ำเหรอแม่
เออ บ่คว่ำลูก บ่คว่ำ
พอตี๋นนะ พอกุ้มมันนะ โอ้โห โทษนะ
เฮาแป๋ง เฮาแป๋งกิ๋น
ค่อยๆ
ลูก เฮาแป๋งกิ๋นลูก ถ้าแป๋งขายก็อันจะน้อยหรือนี่มันน้อย <laughs> แม่กกก็ปวดแขนแล้วลูก เนี่ยฮะ หอมก็
อันนี้หอมค่ะ แล้วต้องใส่น้ำต๋อนไหน
เจ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหุ้มมันไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวก็เอาน้ำเข้าใส่ ปวดแขน
ตี๋นมันใหญ่แล้วมันปวดแขน
เออ ปวดแขน อ้าว อันนี้ก็เฮาก็ดังหลัวนะเจ้าเนาะ ดังหลัว ใส่ไฟเข้าไป ประมาณ ตั้งไว้นี่นะลูก
เฮ้ย เฮาต้องคนเรื่อยๆ เลย
อ๋อ บ่คนเรื่อยๆ เดี๋ยวเอาลูก เอาไปเอาน้ำมาเทหื้อน้อง อ้าว นี่ อ่ะ ก็เข้าใส่
ก็เข้าใส่
เอาลูกเอาใส่แหมหน่อย น้ำใส่แหมหน่อย เออ ปอก่อน อ้าว คน คนให้ค่อยๆ เข้าๆ กั๋นลูก
อ่ะ ขอนั่งเก้าอี้นะ
เออ นั่ง นั่ง บอก อ๋อ น้ำ น้ำ นี่ นี่ อ้อ อี้แหมกำลูกก็เยียะขายเนาะลูกเนาะ แป๋งขายเนาะ
กุ้มกี่บาทอะ
กุ้มกี่บาท เฮาไปซื้อก็ประมาณสองกุ้มก็ประมาณ 30-40 ลูก มัน
เนี่ย
เจ้า อันนี้มันกระดูกมัน
ใครจะซื้อของน้องบ้างเจ้า
ซื้อก็ถ้ามันลำอ่ะดอก เนี่ย เอาเนาะ จิ๊นก็มีลูก อันนี้แม่กก ปะโถ กว่าจะกกได้
นี่ อันนี้ของน้อง
อันนี้จิ๊นนะ เจ้า อ่ะ คนๆ เข้าๆ ก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำเข้าใส่แหมหน่อย แล้วก็ตั้งไว้ เนี่ย อ่ะ เอาเปลี่ยนปี้ อ่ะ คนๆ บ่คว่ำลูก บ่คว่ำ
พังกั๋น
เหมาะขนาดเจ้า เอฟซี นี่เหรอ กะเดี๋ยวถ้ามันใก้จะสุก ถ้าเอาเครื่องปรุงเข้าใส่ กะเดี๋ยวจะถ่ายหื้อผ่อนะเจ้าเนาะ ไปเรื่อยๆ เอาจ๋นมันสุกเจ้า ต๋อนนี้เฮาหุ้มไว้ เดี๋ยวตั้งไว้นี่ก่อน เอาน้ำเข้าใส่แหมหน่อยลูก ตั้งไฟ ตั้งใส่ไฟไว้เลย
หมดเลย
เจ้า ใส่นะ เอาใส่หมดนะก็ได้ นั่น อ้าว กำนี้ก็ อ่ะ คนหื้อเข้าตี้ ก็เดี๋ยวเฮามาผ่อขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เอฟซี
อันนี้คือได้หรือยังแม่
ยัง อันนี้ยังบ่ได้เต้าลูก ยังบ่ได้ใส่ครัวมันเต้าเหรอ
โอ้โห
เนี่ย คั่วมาหั้นแล้วลูก เอานะ เอาน้ำอ้อยมาใส่มา ปี้เอาน้ำอ้อยมาใส่
อ้อย
เออ น้ำอ้อยนี่ปกติเปิ้นก็จะซอยเหีย เปิ้นก็จะโม่ โม่ใส่ไปเลยลูก เออ น่ะ
โอ้
ใส่น้ำอ้อย
หวานแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวมันตึงไหน
โอ้ เอาใส่หยังแหม
หั้นน่ะลูก มันจะมีหอม นี่นะ หอม เครื่องปรุงมันนี่นะ หอมเตียม หอมแดงนี่นะลูก เนี่ย เฮาแกะไว้อย่างอี้ อันนี้ เดี๋ยวรอสักกำ เดี๋ยวแม่จะใส่ นี่ เนี่ย หอมเตียม หอมแดง
ได้หรือยัง
อันนี้ยังบ่ได้กิ๋น แต่รอปู้นน่ะลูก ใส่ไปเรื่อยๆ ปู้นน่ะ 2-3 ชั่วโมงปู้น เอาจ๋นจิ๊นมันเปื่อย จิ๊นมันเปื่อย
ใส่หยังแหมฮะแม่
อันนี้เหรอ หั้นเนาะ น้ำบะขามหั้นเนาะ
น้ำ ใส่ตึงบะขามนั่น
อ๋อ ยังค่ะ อันนี้น้ำบะขามนี่แจ้ไว้เจ้า อันนี้ก็คือน้ำบะขามเฮาแจ้ไว้ แจ้ไว้เฮาก็ต้องคั้นเอาน้ำมัน เฮาก็เอามาใส่ มันจะส้มจ่อมลอม เจ้า อันนี้ก็คือถั่ว เนี่ย ใส่ถั่วดินตวย
อ๋อ ถั่วดินน้อย
ถั่วดินตวย
อันนี้ก็ต้องใส่กะค่ะ
เจ้า ใส่ อันนี้หอมดอง นี่หอมดองเข้าใส่ตวย
อันนี้หยังเจ้า
อันนี้ขิงซอยลูก ขิงซอย อันนี้ถั่วดิน
เครื่องนักเหมือนกั๋นนะคะ
เจ้า เนี่ยกว่าจะได้กิ๋นไปจะสะเล็กสะน้อยลูก
กว่าจะเปื่อย
เจ้า โอเค อ่ะ เบิด ถ้ารอกิ๋นก็แล้วกั๋นนะลูกเนาะ
เจ้า
<laughs>